อยู่ที่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วใช่ปะที่ tangtang พูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักการลดความอ้วนใช่ไหมคะ ขั้นตอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนัก ก็ถ้าใครมีโอกาสที่สามารถจะชั่ง InBody ได้ก็แนะนำนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ภายในที่แบบบางทีมันบอกไม่ได้ด้วยแค่น้ำหนักอะไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะเปลี่ยน
เป็นผักน้ำค่ะ แล้วก็ผักที่ใช้เนี่ยขอเป็นผักออร์แกนิกนะคะ ส่วนกระเทียมเนี่ยรบกวนคุณป้าล้างมา
กลีบ <laughs> อันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปโหฉันจะไปฟิตเนสทำไมวะแม่งเป็นแบบอะไรที่โคตรทรมานเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหว ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Tangtang Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Tangtang Channel อยู่ที่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วใช่ปะที่ tangtang พูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักการลดความอ้วนใช่ไหมคะ คลิปนี้ค่ะก็เลยจะมาเริ่มต้นนะพูดถึงขั้นตอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักอะไรแบบนี้เพราะว่าตังก็ถือว่าตังเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเหมือนกันเพราะว่าทำมาหลายครั้งแล้วก็แบบหยุดบ้างพังบ้างตะบะแตกบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือพยายามจะเริ่มต้นใหม่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นเทคนิคสำหรับแบบผู้ที่เริ่มต้นเนาะที่แบบว่ามาแชร์กันนะคะก็อาจจะมีผิดมีถูกหรือว่าเทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะโอเคมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องรู้จักร่างกายตัวเองก่อนค่ะก็คือชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วนถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปมันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจสำหรับเราส่วนการชั่งน้ำหนักนะคะก็ควรจะเป็นเวลาเดียวกันในทุกๆอาทิตย์สมมติว่าเราตั้งใจว่าตื่นมาปุ๊บยังไม่กินน้ำยัง ไม่ขับถ่ายยังไม่กินอะไรเนี่ยชั่งเลยปึ้งอาทิตย์ต่อไปก็จะต้องเป็นเวลาเดียวกันก็คือยังไม่กินน้ำยังไม่ขับถ่ายแล้วก็ชั่งไปเลยนะคะก็ถ้าใครมีโอกาสที่สามารถจะชั่ง InBody ได้ก็แนะนำนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ภายในที่แบบบางทีมันบอกไม่ได้ด้วยแค่น้ำหนักอะ่ะมันจะมีทั้งไขมันใช่ไหมมีทั้งกล้ามเนื้อมีทั้งน้ำนะคะอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วว่าบางทีลดน้ำหนักอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขตาชั่งอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ไขมันมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อข้างในร่างกายด้วยนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะแน่นอนว่าการกินสำคัญที่สุดทุกคนหลายๆคนอาจจะนึกว่าแบบเฮ้ยการลดน้ำหนักก็ต้องออกกำลังกายดีอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะการกินอาหารเนี่ย 80% เลยทุกคนอาจจะเคยได้ยินวลีที่แบบว่าซิกแพคสร้างได้ในห้องครัวไม่ใช่ว่าไปออกกำลังกายในห้องครัวไม่ใช่แต่หมายถึงว่าการทำอาหารกินเองหรือว่าการควบคุมอาหารนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคการกินอ่ะมันก็มีหลากหลายมากๆเลยใช่ไหมตอนนี้มีทั้งคีโต low carb IF เยอะมากๆนะคะแต่ว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะจริงๆ tangtang ว่าง่ายมากๆตัดหรือว่าเลี่ยงของทอดของหวาน ถ้าสมมติว่าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะร่างกายต้องการของหวานเนี่ยก็สามารถทานสารให้ความหวานแทนได้นะทุกคน คืออันเนี้ย tangtang ไปฟังมาจากหลาย ๆ ที่นะคะ มันจะชอบมีคนมาบอกว่าเฮ้ยสารให้ความหวานนะมันไม่ดีนะ แต่ที่ไปดู research ซึ่งมี paper แบบเขาทำ research วิจัยกันมานะคะ เขาบอกว่าคือเขาอะจับคนมา 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือให้กินสารให้ความหวานใช่ปะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกินแบบน้ำตาลปกติอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ให้อาหารเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ คนที่กินสารให้ความหวานอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะอยากอาหารมากขึ้น แต่ถ้าให้ดีเนี่ยพยายามทานให้น้อยที่สุดก็ดีกับร่างกายค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือลดหรือว่าเลี่ยง processed food เนาะ พวกอาหารที่มันแบบว่าผ่านการปรับปรุงปรุงแต่งมาเยอะๆ พวกไส้กรอก พวกแฮม หรืออะไรที่มันแบบ process มาเยอะๆอ่ะทุกคนก็พยายามเลือกกินแบบผักสดผลไม้สดนะ จริงๆผลไม้ก็มีน้ำตาลเยอะเหมือนกัน ก็ต้องเลือกกินอีก เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องกินอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ก็คือดื่มน้ำเยอะๆ คุณกำลังต้องการตัวช่วยอยู่ใช่หรือไม่ <laughs> คือแต่ว่ามัน work มากเลยนะ แต่ว่ามันก็หนักแหละ แต่ก็สำหรับคนที่แบบว่ายิ่งทำงานออฟฟิศหรือว่านั่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันจะได้ไม่ต้องลุกไปแต่การลุกไปเติมน้ำก็ดีนะ แล้วแต่แต่ละคนละกัน <laughs> คือการลุกระหว่างวันไปเติมน้ำน้ำหมดไปเติมน้ำอะไรเงี้ย มันก็ถือเป็นการออกกำลังกายไง วันละ2 ลิตรนะ ถ้ามีตัวเนี้ยก็ดี มันก็จะได้ดูว่าแบบเฮ้ยกี่โมงแล้วควรกินถึงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ก็จะหนักนิดนึงนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะก็คือจดแล้วก็ถ่ายรูปสิ่งที่ตัวเองกินนะคะ อันเนี้ยสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ เราอาจจะคำนวณไม่ค่อยได้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้กี่แคล อันนี้โปรตีนเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างเนี่ยก็คือ search ใน Google มีหมดเลย คือตังเคยแบบสมมติว่าผัดซีอิ๊ว วันนี้ฉันต้องกินผัดซีอิ๊วเข้า Google เลยผัดซีอิ๊วแคลเว้นวรรคแคลอรี่ ปึ้ง 500 ไม่กิน <laughs> อ๋อ เปลี่ยนไปสั่งสุกี้แทนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ข้าวมันไก่เว้นวรรคแคลอรี่ 500ป้าคะ เอาข้าวขาวธรรมดาไม่เอาข้าวมัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคของตังก็คือเวลาสั่งข้าวมันไก่ แต่ก็ต้องดูอารมณ์ป้าด้วยนะ บางทีแบบว่าจุกจิกมากไปเดี๋ยวป้าเคลี้ยงตะหลิวใส่อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าพูดแค่ว่าน้ำมันน้อยอ่ะ ตังว่าไม่เยอะไปหรอกเขาทำได้ แต่ถ้าแบบว่าไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะ เปลี่ยน
เป็นผักน้ำค่ะ แล้วก็ผักที่ใช้เนี่ยขอเป็นผักออร์แกนิกนะคะ ส่วนกระเทียมเนี่ยรบกวนคุณป้าล้างมาทุก
กลีบ <laughs> อันนี้เยอะไป อันนี้เยอะไป
หมูเนี่ยขอแบบไม่ติดมันนะคะ เวลาสับเนี่ยขอสับแบบเป็นจังหวะสามช่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือโดนป้าเคลื่อนตะหลิวแน่นอนนะ
แล้วก็จะแนะนำอีกหนึ่งแอปนะคะ ซึ่ง tangtang ก็ใช้อยู่เหมือนกันชื่อว่า Fitness Pals นะคะ ก็อันนั้นอ่ะจะเป็นแอปที่เอาไว้จดเลยว่าแต่ละวันเรากินอะไร มื้อเช้า add เข้าไปปึ้งปึ้งปึ้งพอ search หามันก็จะขึ้นเป็นแคลให้เรา แต่ว่าโอเคมันก็อาจจะแบบบวกลบเนอะมันคงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่ต้องเจาะลึกขนาดนั้นก็ได้สำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะ ก็เอาเป็นแคลแล้วก็อย่างที่บอกไปข้อที่แล้วเนอะอะไรที่รู้ว่ามันอ้วนก็คือตัดทิ้งของทอดของหวาน ต่อไปค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือการออกกำลังกายสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือว่ารู้สึกว่าแบบในชีวิตประจำวันมันแบบเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆว่ะมันไม่มีเวลาไปออกกำลังกายจริงๆนะก็ เริ่มต้นจากการเดินแบบเดินนิดเดินหน่อยอะอะไรก็เดินไปเหอะสมมติว่าแบบปกติขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่ามันสัก2ชั้นอะเปลี่ยนเป็นขึ้นบันไดแทนค่อยๆเริ่มทีละนิดหรือแบบนั่งทำงานคอมตั้งนาฬิกาไว้ว่าแบบทุกๆชั่วโมงฉันจะต้องไปเดินวนรอบหนึ่งแต่ก็ดูเจ้านายด้วยว่าเจ้านายด่าหรือเปล่า <laughs> ถ้าเจ้านายไม่ด่าก็คือสามารถทำได้ก็พยายามนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าจัดสรรเวลาตัวเองได้ซึ่งตังรู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นเหมือนข้ออ้างเหมือนกันนะบางคนจะชอบมีข้ออ้างว่าแบบเฮ้ยยุ่งว่ะไม่ว่างว่ะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเราหาแค่แบบ40นาทีเองทุกคน40นาทีก็คือได้ออกกำลังกายแล้วนะช่วงที่แบบติด TikTok <laughs> เลื่อน TikTok ก่อนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเอาช่วงนั้นอะไม่ได้วางมือถือปึ้งฉันจะต้องผอมอะไรเงี้ยเปิดคลิปใน YouTube เลยค่ะ Exercise ออกกำลังกาย20นาที30นาทีเนี่ยอย่างน้อยร่างกายมันก็ค่อยๆได้เริ่มแหละอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้หญิงเลยเนี่ยใครที่รู้สึกว่าไม่ฉันไม่เวทเด็ดขาดฉันไม่อยากมีกล้ามการลดน้ำหนักคือการ cardio การวิ่งเท่านั้นก็อยากจะให้ปรับดูใหม่เพราะว่าแต่ก่อนตังก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันตังรู้สึกว่าแบบโหแม่งหนักว่ะต้องมาแบบทรมานร่างกายแม่ง ไม่ไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วการที่เรามีกล้ามเนื้อนะคะซึ่งผู้หญิงเราอ่ะมันยากมากที่จะแบบโอ้โหเป็นนักกล้ามได้ขนาดนั้นคือมันต้องฝึกหนักมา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 ก แล้วก็ต้องคุมการกินแบบดีมาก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 คือแบบมันยากอะทุกคนก็เลยอยากให้ทำความเข้าใจใหม่หรือแบบลองมองใหม่ดูว่าแบบเฮ้ยเวทมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็การมีกล้ามเนื้อเนี่ยมันดีต่อร่างกายเพราะว่ามันจะช่วยระบบเผาผลาญเวลาเรากินอะมันก็แบบมันก็เผาผลาญได้มากขึ้นอะมันก็จะแบบไม่ได้กลับมาอ้วนง่ายเท่าคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเพิ่มเวทไปด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ไปฟิตเนสนะมันก็จะมีคลิปอยู่แล้วแหละใน YouTube นะคะเป็นแบบ body weight body weight ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้แบบน้ำหนักของร่างกายตัวเองโดยไม่ต้องมีดัมเบลนะคะอย่างเช่นการแบบวิดพื้นเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแหละลอง search ใน YouTube นะคะและข้อที่5ค่ะต้องตั้งใจแล้วก็อดทนค่ะทุกคน ต้องอดทน คือตังอะเคยคิดเลยนะว่าแบบโหฉันจะไปฟิตเนสทำไมวะ แม่งเป็นแบบอะไรที่โคตรทรมานเลยต้องแบบไปยกน้ำหนักแบบหนักๆแล้วก็แบบ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบโหแม่งทรมานชะมัดเลยอะกินแม่งโคตรมีความสุขเลย เหมือนแบบฟิตเนสเป็นแหล่งทรมานร่างกายอะแต่ว่ามันก็ดีต่อสุขภาพอะทุกคนก็คือต้องตั้งใจแล้วก็อดทนนะคะ อยู่ที่ระเบียบอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าอยู่ระเบียบได้มากใช่ไหมคะ แล้วทำถูกวิธีก็จะเห็นผลเร็ว แต่ถ้าแบบไม่เป็นไรไม่รีบ จริงๆตังว่าการลดน้ำหนักมันไม่ต้องรีบเลยนะ เพราะว่ามันต้องทำตลอดชีวิต ไม่ต้องรีบตั้งใจแล้วก็อดทน มันไม่มีทางเห็นผลในแบบ1อาทิตย์2อาทิตย์ หรือว่าเลือกการกินเลือกการออกกำลังกายที่เรารู้สึกว่ามันโอเคกับเรา แล้วเราสามารถทำไปได้ยาวๆ ไม่ใช่แบบโอ้โหกูกินแบบแอปเปิลวันละลูกอะไรเงี้ย คุณจะทำได้ตลอดชีวิตหรอ ไม่มีทางอะแล้วก็น่าจะป่วยก่อนด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็นผลเองนะคะ แล้วก็ตั้งใจไปด้วยกัน ส่วนบางมื้อบางอันที่ตะบะแตกบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ตังว่าคนเรามันก็ใช้ชีวิตเนาะ ไม่งั้นมันจะมีของอร่อยไว้ทำไม ก็ต้องมีตะบะแตกกันบ้าง เราก็ตะบะแตกไปด้วยกัน แต่ก็นึกได้ขึ้นมาก็ไม่เป็นไร กลับมา กลับมา นี่ก็เป็น 5 เทคนิคสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นจะลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำไปด้วยกันค่ะทุกคน เดี๋ยว tangtang จะทำพวก vlog เนาะว่าในแต่ละวัน tangtang กินอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีบางวันที่กินดี แล้วก็บางวันที่กินไม่ดี ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แล้วก็บางวันที่ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะ ก็จะพยายามทำ vlog มานะคะ แล้วเราก็จะได้แบบเฮ้ยอัปเดตซึ่งกันและกันเนาะ สมมติตอนนี้ทุกคนแบบเฮ้ยฉันหนักเท่าไหร่อยู่ คอมเมนต์มาด้านล่าง แล้วเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ มาคอมเมนต์กันว่า เอ้ย อ้าวน้ำหนักเพิ่ม <laughs> อะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันนะคะ อย่างที่บอกไปว่า tangtang ไม่ใช่กูรูผู้รู้หรือว่าเชี่ยวชาญ 100% นะคะ ทุกอย่างที่พูดก็คือฟังมาบ้าง ไปดู research มาบ้าง หรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่คนมีความรู้เขาบอกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ อยากเป็นกำลังใจอยากลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ถูกแล้ว อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะคะ กดแชร์คลิปนี้พร้อมถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย tangtang